ก็รู้อาการอาการป่วยของพี่อูด้วยครับก็เหมือนเหมือนมาช่วยเขาอะครับ
มาช่วยครับ โอ้ผมฟังตั้งแต่ชุดแรกนะ The Ripper
อยากช่วยเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้พี่อูด้วย นอกจากเป็นแฟนเพลงแล้วก็ยังจะเป็นแบบเพื่อนช่วยเป็นกำลังใจ
ฉันคิดถึงเรื่องราวเมื่อวาน ตอนที่มีสองเรา ความทรงจำที่เป็นคล้ายเงา
ถ้าหายก็หาย ถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไร ถึงเวลาจริงมันก็รู้ว่ามันจะรอดหรือมันจะไม่รอด
รู้ทั้งรู้เธอคงต้องไป
อ่ะพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ใจไม่ยอมรับฟัง
ว่า อยากให้ไปงานแฟตจังเลยครับ แต่ไปไม่ได้ไม่เป็นไร น่าจะไปเป็นหน้าม้าให้แต่หน่อย
ค่ะ
คงไม่มีคนดู
ค่ะ
วันสำคัญ
ขอบคุณมากค่ะพี่อูค่ะ
คล้ายกับเราได้มองข้ามไป กาลเวลาไม่เคยรั้งรอ แต่วงล้อที่หมุนไป ความเป็นจริงไม่เคยบอกเธอให้เข้าใจ เมื่อมองหน้ากันเพื่อช้ำไว้ถ้อยคำร้อยพันคือหมดความหมายอาจจะสายไป ที่ฉันจะแก้ตัวใหม่ แต่ฉัน
ก็รู้สึกเอ่อซาบซึ้งครับในในในการช่วยเหลือของเพื่อนต่างยุคต่างๆอะไรเงี้ยก็ พยายามเต็มที่อะผมก็ไม่ค่อยมีแรงแต่ก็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 สู้อะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ก็ช่วยเหลือมาเยอะ ก็อยากขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยครับ
เมื่อมองหน้ากันเพื่อจำเอาไว้ถ้อยคำร้อยพันคือหมดความหมายอาจจะสายไป ที่ฉันจะแก้ตัวใหม่ แต่ฉันนั้นยังรออยู่เสมอเฝ้านึกถึงวันที่จะได้เจอเธออยู่หนใด บนโลกที่มันกว้างใหญ่ บางแห่งที่เมือง บางแห่งที่ไกล ไกลออกไป
อยากจะบอกว่าเพื่อนทุกคนและคนทุกคนที่มาว่าผมรักทุกคนนะครับ